ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆพบกับคุณครูรัชนีพรในชั่วโมงที่ 3 วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนพฤษภาคมนะคะพุทธศักราช 2554 สบายดีหรือเปล่าคะ สบายดีนะคะเด็กๆหลายคนเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน2ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้รับความรู้กันมากมายนะคะชั่วโมงแรกก็คือคำน่าอ่านใช่ไหมคะคำน่าอ่านมีหลายคำที่เด็กๆหลายคนสะกดอ่านคำแล้วก็เขียนคำได้ แต่ก็ยังมีบางคนนะคะสะกดยังผิดผิดถูกถูกแล้วก็เขียนทำไมคะเขียนก็ผิดด้วยนะคะชั่วโมงที่2ค่ะ ตำแหน่งบอกให้รู้นะคะเด็กๆรู้จักตำแหน่งหรือเปล่าเอ่ยรู้จักตำแหน่งกันนะคะตำแหน่งก็คือสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นเราสามารถวางไว้ข้างในก็ได้ใช่หรือไม่ข้างนอกได้ไหมคะได้ข้างบนแล้วก็ข้าง ล่างแล้วก็มีการวัดระยะห่างหรือว่าระยะทางโดยใช้เครื่องมือ ที่ได้มาตรฐานนะคะมีตลับเมตรใช่หรือเปล่าไม้เมตรใช่ไหมคะไม้บรรทัดล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องมือในการวัดระยะ ห่างหรือระยะทางที่ได้มาตรฐานนะคะซึ่งต่างจากทำไมคะซึ่งต่างจากเรานะคะเรานั้นเรียนรู้กันไปในเรื่องของการวัดระยะห่างการวัดระยะทางการเปรียบเทียบระยะ ห่างหรือระยะทางการเปรียบเทียบสิ่งของตั้งแต่2สิ่งหรือว่า3สิ่งขึ้นไปโดยที่พวกเราทำไมคะใช้หน่วยกลางซึ่งไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะเอาละค่ะวันนี้เด็กๆได้รับความรู้ในเรื่องของทิศอีกด้วยทิศสำคัญมีกี่ทิศเอ่ย มี4ทิศ มีทิศอะไรบ้าง ทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวัน ตกอันนี้คือความรู้คร่าวๆนะคะที่เด็กๆได้ร่ำเรียนกันมาตั้งแต่ชั่วโมงที่1ไปจนถึงชั่วโมงที่2เพราะฉะนั้นชั่วโมงที่3เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูว่าเราจะตั้งใจ เรียนเราจะเป็นเด็กดีของคุณครูแล้วเราก็จะซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นและที่สำคัญเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องรู้จักในเรื่องของการแบ่งปันสิ่งของให้แก่กันและกันนะคะเอาละค่ะมอบเพลงสนุกบอกว่าห้องนี้ชอบมากเลย เพลงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเคลื่อนไหวในเพลงสนุกสนุกค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เพียงพอมีเพียงพออยู่เพียงพอกินหนูก็ได้ยินว่าเศรษฐกิจจะพอเพียงที่หนูเข้าใจถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงว่าหนูจะพอเพียงช่วยพ่อแม่ได้ยังไง ถ้าแม่ให้เงินหนูให้บ่ไม่พอกิน กิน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 เท่าไรก็ไม่พอพรุ่งนี้แม่ให้เงินหนูทำไมว่าไม่พอแม่คงให้พอเพียงให้หนูไปโรงเรียน หนูไปที่เซ็นทรัลเมื่อวันนั้นกับเพื่อนหนูแอบไปยืนดูของเล่นราคาเยาอยากได้จังแต่ในใจมันไม่บอกก็ขอและของเราอยู่ที่บ้านก็มากมาย อยากให้ได้รู้ ว่าหนูได้ไง ช่วยประหยัดเงินได้ ใช้เท่าที่มี พวกเราจะอยู่ โอ้โดยดี ช่วยพ่อแม่วันนี้ เศรษฐกิจดีวันหน้า เพียงพอมีเพียงพออยู่ เพียงพอกินหนูก็ได้ยินว่าเศรษฐกิจก็พอเพียงที่หนูเข้าใจแต่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงว่าหนูก็พอเพียงช่วยพ่อแม่ได้ยังไง เมื่อก่อนแม่ให้เงินหนูใครว่าไม่พอกิน กิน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 เท่าไรก็ไม่พอพรุ่งนี้แม่ให้เงินหนูทำไมว่าไม่พอแม่ต้องให้พอเพียงให้หนูไปโรงเรียน หนูไปที่เซ็นทรัลเมื่อวันนั้นกับเพื่อนหนู แอบไปยืนดูของเล่นราคายาวอยากได้จังแต่ในใจมันไม่บอกขอ เบาหนูที่บ้านมากมาย อยากให้รู้ ว่าหนูอยู่ไหน ช่วยประหยัดเงินได้
ใช้เท่าที่มี
ราคาไม่รู้ ราคาไม่ดี ก็แต่ความดี ถ้าไม่รู้จักพอ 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 ถ้าไม่รู้จักพอ
เอาละค่ะปรบมือให้กับตัวเองนะคะสนุกไหม สนุกนะคะเพลงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียนห้องนี้เขาบอกว่าเขาชอบเพลงเพลงนี้ทุกครั้งที่เขาออกอากาศเขาบอกว่า ขอให้คุณครูนั่นนะช่วยจัดเพลงเพลงนี้มอบให้เขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆน่ารักมากหลายคนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดีนะคะก็มีบางคนที่ยังเล่นกันอยู่จริงหรือเปล่าคะจริงไหม จริงไหมคะ จริงนะคะหลายคนบอกว่าจริงบางคนก็บอกว่าไม่จริงอ่ะจริงหรือไม่จริงนะคะต่อไปเราก็ต้องปรับตัวเองนะคะต้องตั้งใจทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมนะคะที่คุณครูมอบให้กับเด็กๆถือว่าเป็นประโยชน์นะคะเอาละค่ะวันนี้เราพบกันในเรื่องราวดีๆนะคะนั่นก็คือการชั่งน้ำหนักของสิ่งของโดยการใช้หน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักนะคะเป็นหน่วยกลางที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน